สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาให้ฟังคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนนะคะ อดีตเคยขึ้นเนินห้าร้อยเคยขึ้นไปหาของป่านั่นแหละค่ะเนาะ หาทำงานแล้วก็ทำเกษตรกรรมเกษตรกรตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทยนั่นแหละค่ะ แล้วก็รู้ว่าแผ่นดินไทยเนี่ยถึงตรงไหนกันนะคะ เพราะเขาเคยอยู่เคยเที่ยว แล้วเคยถูกนะคะ ช่วงหนึ่งที่ทางเขมรหรือทางของเวียดนะคะ เขาจับตัวไปเนาะ แล้วก็ได้ไปอยู่ที่โน่นถึงสามปีนะคะ ในประเทศเขมรเนาะ แล้วก็เลยเอาสิ่งนั้นมาเล่าสู่กันฟังนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะทุกคน
บอกแล้วให้ทหารมัน <laughs> ตั้งใจสู้ให้ชนะเขาได้ไหม
สู้แล้วครับสู้เลย
ไม่อยากเสียแผ่นดินน่ะนะ
ครับ
แบบว่าคันทามันสิเอาผู้เฮาเบิดเนี่ยเฮาแห่งแต่น้อยลงได้ลูกแบบว่าตะกี้แม่ก็เคยไปทางผุนเพิ่นว่าโคเลตเพิ่นนั่นก็เนาะเนาะเลาะเนินห้าร้อยนะโอ้ยมันก็ยับมา
มันคือว่าเขตแดนเป็นเขตแดนก็จังจังแด้แต่ว่าลูกละมาเนาะก็ยุดแห้งมันเป็นอย่างมันเสียหายจะบ่
โอ้ แบ่ง น้ำมันมาจังสี่นะลูกนี่น้ำมาไทยนี่น้ำมาเขมรมันก็ยับมาเอาของเฮาสิเฮ็ดจังใดล่ะ
คือว่า
จุดจุดที่เขาปะทะกันล่าสุดนี่ก็เป็นของเฮาแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เป็นของเฮา
เฮาก็ยืนยันเลยเฮาอยู่ตรงนี้มาเฮารู้เลย
ค่ะฮู้เบิดเนี่ยพวกแม่ใหญ่แม่ใหญ่เขาฮู้เบิดแต่โบราณ
อืม อืมแถวต้นสัตบรรณน่ะแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ต้นตีนเป็ดอะนะ
นี่แหละ
เคยตะกี้เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังอยู่พุ่นแหละตะกี้
อืมครับ
อยู่เฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดให้ผู้เฮ็ดหยังผู้พ่อผู้ปรามสมัยนั้น
สมัยโบราณ พวกพ่อใหญ่ทวดในทวดเฮ็ดไร่ผู้อยู่พุ่น
ครับเฮา
นั่นล่ะ
สมัยมัน
ก็เคยตั้งแต่ทวดเฮาเฮาก็เคยขึ้นไปอยู่ตรงนั้น
ค่ะเคยไปแม่ก็ยังเคยไปอยู่
ครับ มันจะว่าสถานการณ์มันเป็นเป็นตีกับอาหารเฮ็ดอันว่าเขาก็เปิดให้เฮ็ดให้หนูเฮ็ดอยู่ผู้มวลสมัยนั้นเดี๋ยวนี้ยุครัฐรัฐบาลเขาบ่
เจ้านายเขาบ่ให้เฮ็ดลูกก็เลยลงมาลุมตะกี้เฮ็ดไร่ผู้อยู่พุ่นล่ะ
ของห่วงบ่ให้เฮ็ดเขาห่วง กำลังเดียว
ครับ
เนินห้าร้อยก็นี่ถ้าพ่อแม่นี่ก็เฮ็ดไร่อยู่หั่นล่ะ
ครับแล้วก็จะมีการสู้กันก็ได้ออกมาเบิดเลย
ครับ
ออกมาเบิดเลยลูกนั่นล่ะตั้งแต่แรกก็แปดอุ้มแตก
แก ประตูพอผู้จะยิบสี่ยิบเอ็ดยิบสอง
เขายึดแปดอุ้มเขากวดตอนแปดอุ้มก็ไปอยู่กัมพูชากับเวียดกับเวียดมันยึดกัมพูชาแม่ก็แล่นจนสิล่มสิตายพวกเวียดมันไล่เหยียบ
อืม
อึดเขาอึดน้ำแล้วลูกเป็นทหารหญิงแดงอยู่ผุ่นได้แม่
นี่เป็นทหารหญิงเลย
นี่ไปแบบมันก็ปวดปอดก็ไปหมดเลยหัวหน้า
ค่ะ นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นคือกันนะ
บางทีว่าปวดปอดหมดแต่ยังจะพอยังพออยู่พอได้อยู่เวียดนาม
ครับ
เวียดนาม
ไปอยู่หาปีอยู่
กันคือทหารมาเดียวคืนเดียวนี่โอ้ยบอกเอาไปดอก
โอ้ยมันบ่ได้ กวดตอนดอกตะกี้บ่มีทหารลูก
ยิงกันตะพื้นตะพื้นเลย
มันไล่พวกแม่จี้ก้นไปเลย
โอ้จี้เลยอ่ะปืนแบบคันก็บ่ไปขอยิงอีหลียิงเจ็บอีหลี
เขายิง
ของเขาเลย
ปีใดนะแม่ผมบ่ทันเด้
ปีปียี่
ปี
ปียี่สิบเก้ายี่สิบเอ็ด
ปีสองศูนย์
ปีสองศูนย์
ครับอยู่ ครับ
จ้า
อ๋อแต่ที่ไปอุ้มนี่อยู่ทั้งพุ่น
ครับ
ค่ะอยู่ทางผุน
อยู่กรุงเทพ
สะสะลอยฟ้า
โอ้แม่ก็เป็น ให้บ้านอยู่แปดอุ้ม
จ้า
ผม
ตอนนี้บ้านใหม่
แล้วก็มีการสู้กัน
ค่ะ
แล้วก็
แล้วเขาก็มายึดเฮ้า
ครับ
เขามากวดตอนเขามากวดตอนไปประเทศกัมพูชา
บ่ได้สู้กันหยังดอก
ครับ
ไม่ได้สู้ยังบ่มีอาวุธ
บ่น่ะนะ ทหารทหารบ้านน่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นมาบอมเอาเลยเด้ตีเบิดบาทเข้าไปเด็ดน่ะ
อ่า
เขาหอบไป
อ่ะให้ฟังแค่นี้เนาะถ้าอยากฟังก็ลองเข้าไปฟังที่ช่องท็อปนิวนะคะเพราะว่าช่องท็อปนิวเอามานำเสนอให้ฟังเนาะก็คือลงไปหาชาวบ้านตามตะเข็บชายแดนนะคะแล้วก็ได้เจอหมู่บ้านที่เคยอยู่เออหมู่บ้าน อุ้มอุ้งแปดหรืออะไรเนี่ยที่ฟังไปตะกี้นะคะทุกคนเนาะ แล้วก็เคยทำไร่นะคะ ตรงแถวเนินห้าร้อยนั่นแหละค่ะก็คือสมัยก่อนคือประเทศคนไทยเนี่ยก็จะอยู่ตามตะเข็บชายแดนคือทำเขาเรียกทำไร่ภูก็คือขึ้นภูเขาแล้วไปทำไร่ทำสวนตรงนั้นแหละค่ะ ก็เก็บผลผลิตลงมา นี่แหละค่ะก็คือคำยืนยันจากปากของประชาชน ว่าเนินห้าร้อยนะคะหรือช่องบกอะไรพวกนี้มันเป็นของประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตกาลตั้งแต่ ไทยนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นชื่อเป็นประเทศไทยด้วยซ้ำอ่ะมีแต่คนไทยคนอะไรอยู่แถวนั้น พอเรารวมตัวกันคือชาติรวมเป็นชาติเดียวกันคือทุก ผืนแผ่นใดผืนแผ่นดินไทยที่ตั้งเป็นประเทศไทยขึ้นมาน่ะ ก็คือประเทศไทยแล้วอ่ะตรงนั้นก็คือเป็นของไทยแล้วอ่ะ นะคะ มันจะไปเกี่ยวอะไรกับเขมรในเมื่อเขมรก็อยู่ฝั่งเขมรสันปันน้ำมันก็มีให้เห็นชัดเจนแล้วอ่ะ นะคะ เรา เขาเรียกเราได้ แลกดินแดน นะคะฝั่ง ตราดแล้วก็ เสียมราช ตะบองศรีสุพลแหละให้กับฝรั่งเศสไปตอนนั้นน่ะ มันก็เป็นอะไรที่เราอุสูอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน ทั้งๆที่รู้ว่าไอ้สันปันน้ำน่ะ อย่าว่าแต่ ช่องอันม้าช่องบก นะคะหรือปราสาทตาเมืองธมเลยเขาพระวิหารก็อยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำไป แต่ทำไมไม่ลืมหูลืมตา ตัดสินไปได้ไงก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นของเขมรทั้งๆที่อยู่สันปันน้ำถ้าไทยเราเนี่ยยึดสันปันน้ำนะคะมาตั้งแต่อดีตนะคะรัชกาลที่ห้า ที่ ได้ เซ็นสัญญาสยามฝรั่งเศสนั่นแหละค่ะ ไทยจะไม่ไม่ได้เสียอะไรอีกเลยอะแต่ปัจจุบันเป็นไงคะ ในเมื่อเสียไปแล้วโดนตัดสินไปแล้วก็ต้องยอมรับตรงนั้นเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ที่อยากจะ ยึดเอาของแผ่นดินไทยอีก ถ้ามีปัญหากันจริงๆถึงขั้นนั้นจริงๆเนี่ย ก็ยึดปราสาทมาเหมือนเดิมเขาพระวิหารศรีโสพลพระตะบองเสียมราช ที่เราถ้าเราพูดแบบนั้นเนี่ยเขาจะพอใจไหมล่ะ นะคะ เพราะเขาพูดมาเราเป็นคนไทยก็ไม่พอใจอยู่แล้วถ้าไทยไม่ทำตาม จะเหมือน เหมือนอะไรเหมือนปาเลสไตน์โอ้โหขู่ไทยขนาดนั้นเลยนะ แล้วรัฐบาลไทยยอมได้ไงเขาขู่ขนาดนั้นและแถลงการออกมาโอ้ยอ่อนสุดๆจะแถลงมาทำไมแถลงมาแบบนั้น ดูสิอดีตผู้นำเขาแถลงมาเป็นไงคะ ถ้าไม่ยอม จะเหมือนประเทศ โอ้ยปาเลสไตน์ว่างั้นหืม คนไทยเรานะคะ มันเสียเกียรติ ตั้งแต่มี พรรคนี้เข้ามาแล้วล่ะ นะคะรู้ทั้งรู้ทั้งโกงทั้งอะไรสารพัด โดนตัดสินไปแล้ว แต่ก็ยังมาก้มหัวให้ มาเยินยอว่าเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีนี่แหละค่ะคนไทย อยู่ที่คนไทยเราแล้วล่ะค่ะ มายเลิฟเจเชื่อว่าคนไทยส่วนมากไม่เห็นด้วยแหละกับการโกงการกินบ้านเมืองนะ นะคะแล้วก็เข้ามาบริหารประเทศเห็นแต่ผลประโยชน์ของส่วนตัวส่วนรวมครอบครัวเครือญาติ อันนี้ไทยเราคงก็คง เห็นเห็นชัดเจนแล้วล่ะ ขนาดเขาพูดขนาดนั้นน่ะ ไม่กล้าแม้จะเอ่ยปากสักเอะนะ หุบปากเงียบ เดินหนีนักข่าวจะถามอะไรก็มองหน้าแล้วก็เดินหนี นี่แหละค่ะ เขาถึงบอกว่าผลประโยชน์ของ ใครก็ไม่รู้อะ มันไม่มีที่จะบอกว่าเป็นผลประโยชน์ปกป้องของประเทศไทย ตามตะเข็บชายแดนก็ควรจะปิดด่านไปได้แล้วเพื่อกดดันเขา นะคะให้เขาถอยออกไป น้อยนาก็เก็บคืนไปด้วยแล้วกันเนาะ อยู่ที่คนไทยเราร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีกันค่ะ ถ้ารัฐบาลหุบปากไทยเราคนไทยเรานี่แหละค่ะ กดดันให้รัฐบาลอ้าปากบอกว่าเขาลุกล้ำเราไม่ใช่เราลุกล้ำเขา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ